สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของพลังในตัวเรา ที่บางครั้งก็อาจจะหายไปเมื่อต้องเผชิญกับเรื่องยากๆ หรือสิ่งที่ทำให้ท้อแท้ ดังนั้นเรามาดู 21 วิธี ที่จะช่วยคุณปลุกพลังในตัวเอง วิธีแรก ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เริ่มต้นที่การตั้งเป้าหมาย เพราะการมีเป้าหมายชัดเจนจะช่วยให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไรและจะเดินไปทางไหน วิธีที่ 2 ตื่นเช้าและเริ่มต้นวันใหม่อย่างกระฉับกระเฉง การตื่นเช้าจะช่วยให้มีเวลาเตรียมตัว และทำสิ่งที่สำคัญได้ก่อนที่วันจะวุ่นวาย ช่วยให้เริ่มวันด้วยพลังเต็มเปี่ยม วิธีที่ 3 ฟังเพลงที่ชอบ เลือกฟังเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจหรือเพลงที่ทำให้คุณรู้สึกสนุกสนาน มันสามารถช่วยยกระดับอารมณ์ของคุณได้ทันที วิธีที่ 4 หาคำพูดสร้างแรงบันดาลใจ เขียนคำพูดที่ทำให้รู้สึกมีกำลังใจหรือหาอ่านคำคมดีๆ แล้วติดไว้ในที่ที่มองเห็นได้ง่าย เช่น บนโต๊ะทำงาน หรือบนกระจก วิธีที่ 5 มองหาคนต้นแบบ คนที่ประสบความสำเร็จในด้านที่คุณสนใจ สามารถเป็นแรงบันดาลใจ และช่วยให้คุณเห็นเส้นทางที่ต้องเดิน วิธีที่ 6 ออกกำลังกายเป็นประจำ การออกกำลังกายจะช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและเพิ่มพลังงาน ช่วยให้จิตใจปลอดโปร่งและรู้สึกดีขึ้น วิธีที่ 7 พูดคุยกับคนที่ให้พลังบวก ใช้เวลาพูดคุยกับเพื่อนหรือคนในครอบครัวที่ให้พลังบวก คนเหล่านี้จะช่วยเสริมกำลังใจให้คุณได้มาก วิธีที่ 8 หาความสนุกในการทำงาน พยายามหามุมมองสนุกๆหรือการเล่นเกมระหว่างการทำงาน วิธีนี้จะช่วยให้คุณทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกเบื่อ วิธีที่ 9 ตั้งเวลาพักเบรก พักเบรกให้ตัวเองบ้างเพื่อป้องกันความเครียดที่สะสม เลือกเวลาพักเพื่อไปเดินเล่นหรือทำกิจกรรมที่ผ่อนคลาย วิธีที่ 10 ฝึกการมีสติและสมาธิ การนั่งสมาธิหรือการฝึกสติจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบ และสามารถปลุกพลังในตัวเองให้พร้อมเผชิญทุกเรื่อง วิธีที่ 11 ลองทำอะไรใหม่ๆ การทดลองสิ่งใหม่ๆ จะช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และเพิ่มพลังในการใช้ชีวิต ทำให้คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา วิธีที่ 12 เขียนความสำเร็จในแต่ละวัน จดบันทึกเล็กๆ น้อยๆ ถึงความสำเร็จในแต่ละวันเพื่อสร้างกำลังใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองทำสิ่งดีๆ ไปแล้ว วิธีที่ 13 หยุดเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอาจทำให้รู้สึกด้อยกว่า ให้โฟกัสที่ตัวเองและการเติบโตของคุณ วิธีที่ 14 ล้างความคิดลบออกไป พยายามฝึกคิดในแง่บวก เมื่อมีความคิดลบพยายามหาวิธีปรับมุมมองให้ดีขึ้น เช่น การคิดถึงเรื่องที่คุณภูมิใจ วิธีที่ 15 ตั้งรางวัลให้ตัวเอง ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำเป้าหมายสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่ชอบ หรือให้ตัวเองพักผ่อน วิธีที่ 16 เขียนเป้าหมาย การเขียนเป้าหมายช่วยให้มองเห็นภาพและทำตามแผนได้ง่ายขึ้น แบ่งเป้าหมายเป็นขั้นตอนเล็กๆ เพื่อความสำเร็จที่เป็นไปได้ วิธีที่ 17 สร้างสภาพแวดล้อมที่ให้พลังบวก จัดสภาพแวดล้อมรอบตัว เช่น จัดห้องทำงานหรือที่บ้าน ให้สะอาดและเต็มไปด้วยสิ่งที่คุณชอบ เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดี วิธีที่ 18 สร้างการเติบโตผ่านการเรียนรู้ใหม่ ลองอ่านหนังสือ ดูสารคดี หรือฟังพอดแคสต์ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยพัฒนาตนเอง และปลุกพลังให้รู้สึกตื่นเต้น วิธีที่ 19 จินตนาการถึงความสำเร็จในอนาคต นึกภาพว่าเมื่อคุณบรรลุเป้าหมายแล้วจะรู้สึกอย่างไร การจินตนาการจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในปัจจุบัน วิธีที่ 20 อดทนและมุ่งมั่น ความสำเร็จต้องใช้เวลา การมีความอดทนและทำอย่างต่อเนื่องจะทำให้คุณมีพลังในการเดินต่อไป วิธีที่ 21 รักและยอมรับตัวเอง รักตัวเองคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด อย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วความสุขเริ่มต้นจากภายในตัวคุณเอง หวังว่า 21 วิธีเหล่านี้จะช่วยให้ทุกคนปลุกพลังในตัวเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป